สเตอร์วันนี้มาที่ไหนครับ CDC ใช่ไหมลูก
ดีๆสิครับ
อันนี้มาดู sofa กันเนาะ sofa ที่ปรับยังไงเซนเตอร์
กดอันนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ขึ้นนะ
ขึ้นไหม ต้องปรับปุ่มหนูไหม
ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
ก็ไม่ขึ้นหรอเซนเตอร์ลองกดปุ่มสิ ขึ้นได้
ปุ่มนี้เหรอ
ใช่ เอาปุ่มนี้ไปข้างบนเลยเตอร์ มันมาด้านนี้แทนแล้วอะ
หามาได้นะ
แล้วปุ่มไหนขึ้น
ปุ่มนี้
อันนี้ก็ปรับขึ้นลงเนี่ยเซนเตอร์ เซนเตอร์บอกว่าขอของตัวเองอันหนึ่งใช่ไหม แบบนี้ก็ดีเซนเตอร์ แบบสีเหลืองนั่งคนเดียวได้เลยเนี่ย
ให้ฟ้าได้ไหมนี่
ได้
ส่วนมากเซนเตอร์จะชอบแบบนี้
ได้ อันนี้ก็จะดีหน่อย
ดึง
แต่ก็จะลึกๆนิดนึงเซนเตอร์ชอบยังไงลูก ชอบยังไงครับ ชอบตัวไหนยังไง ไหนลองดูสิ เซนเตอร์ลองตัวแบบเดี่ยวๆไหนเซนเตอร์ยังไงนะ ไงอ๋อสไลด์ได้ นี่เขาเอาไว้ยกขาขึ้นนะ
ดูนายชอบนะเซ็นเตอร์ดูนาย happy
ชอบแบบไหนครับ
แต่พี่ว่าถ้าเกิดนาย
แบบไหนนะ
ตอนเซนเตอร์มันมีปุ่มกด
อ๋อมีปุ่มกดใช่ไหม มีปุ่มกดใช่ไหม ชอบมีปุ่มกด ไปเตอร์เรามาทางนี้กัน ไปเซนเตอร์พยายามหาทางลาดกัน อ๋อมันไม่ได้พิงกันสบายใช่ไหม แล้วก็นั่งเอาใช่ไหม โอ้ น้ำพุเซนเตอร์
เยอะมาก
ใช่ น้ำพุเยอะมากเลย
ตรงนั้นเราตามอยู่ ก็จะได้ดูนะ
ดูน้ำพุชิวๆไหม เอาไปไหนวะเซนเตอร์มอลล่าไปไหนวะ ไปนู่นแล้วเซนเตอร์มอลล่า
ไปเราหาอะไรกินดีกว่าเข้าห้องน้ำด้วยปะ
ก็มันอยากอยู่ไปแบบอิสรภาพด้วย
อยากมีอิสรภาพใช่ไหม
ว่านี้
ไม่ต้องมาตัดให้ด้วยมีร้านกัสโต้อะเขาบอกว่าดี
ไปเราไปหาของกินกันเตอร์
ไหนผู้ตัวใหญ่ร้านไม่ควรเอา
ไปเราเดินไปดูข้างหน้ากันเตอร์ไป มีความสอน
กว่าสาวได้ทั้งหมดนะแม่กับเขา
เหรอ ใช่
แล้วก็มีเบอร์เกอร์ไอ้เซนเตอร์อยากกินเบอร์เกอร์ไหมเดี๋ยวซื้อเข้าไปกินในร้านได้
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
เออ
เอาเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์จริงเหรอ
ไอเซนเตอร์ใช้เป็นหมาหลากสี
พูดจริงเหรอ เอาป่ะเบอร์เกอร์
อ่ะนี่กันน้องหมาเพียบเลย
เฮ้ยมีหมาจริงไอเตอร์แต่นั้นเต็มเลย
อะไรนะ
นี่ยากินิกุ
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
ฮัลโหลมายัง มาเลยลูกมาเลยป้า วันนี้ตอนนี้เรามาที่ Modern Form Center ชอบตัวนี้ไหม
เออ คือน้องก็ต้องเข้าใจนะว่าพี่
ชอบไหม ชอบไหม
ข้อมูลพี่อยากเทียบ
ป๊าป๊า
ชอบไหม
กันภาคพื้น
ปรับได้เนี่ยขึ้นได้
ต่างๆว่าชอบกันยังไงบ้างเพราะพี่
sofa ตัวเก่าเป็นขององค์กร
เออไม่ใช่ sofa ตัวเก่าเป็นของที่อื่นแต่พี่จะเอาจากของบ้านพี่อ่ะไปให้อีกบ้านหนึ่ง
อ๋อ
แล้วพี่ก็จะเอาตัวนี้ไปวางแทน
ถ้าของที่อื่นนะคะมันเฉพาะย้ายเฉพาะ sofa ของยี่ห้อเรา
อ๋อต้องเป็นวันฟอร์เท่านั้นด้วยอ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะ ก็แบบต้องหาเพิ่ม
ช่างข้างนอก
ไปเซนเตอร์ เดี๋ยวเราไป SB ต่อไหมอันนี้ของโมเดิร์นเนาะ
ชอบไหมชอบไหมแต่อันนี้รู้สึกว่าเล่นเล่นได้ดี
ป่ะเซ็นเตอร์